สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็น Divine Message EP 48 นะคะ ประจำวันที่ 6 ถึง 10 กรกฎาคม 2021 นะคะ ซึ่งเราจะมาอัปเดตพลังงานข้อความจากจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกๆ 5 วันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ เป็นคลิปที่ ของผู้ที่ศรัทธานับถือพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือว่ามีสายยานจากท่านนะคะ เรามาดูกันว่าเจ้าแม่กวนอิมจะบอกข้อความอะไรนะคะ เหมือนเดิมสำหรับ Divine Message นะคะ หมอบิวก็จะมีไพ่ที่ตัวตนสูงสุดเนี่ยเลือกไว้ให้ 1 ชุด แล้วก็จะมาเสี่ยงทายสด 1 ชุดนะคะอันนี้แยกเอาไว้ก่อนนะ มาดูกันที่ไพ่ที่หมอบิวเลือกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของเจ้าแม่กวนอิมนะคะณตอนนี้อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วก็ระลึกถึงองค์เจ้าแม่กวนอิม องค์ที่ท่านบูชานับถืออยู่ หรือรูปเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะ หลังจากนั้นตั้งนะโม3จบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมณีปะมีหงก็คือเป็นการอัญเชิญบารมีของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่ท่านบูชานับถืออยู่นั่นแหละนะคะ บริเวณใกล้ตัวนะคะ หรือว่าในจิตในใจนะคะ ในสายญาณนะคะออกมานะคะ สื่อสารเชื่อมต่อกันนะคะ ว่าวันนี้แมสเสจที่เราจะได้จะมีอะไรที่เป็นคุณประโยชน์ต่อชะตาชีวิตของท่านบ้างนะคะ ข้อความที่หมอบิวเลือกนะคะ เป็นไพ่ที่ชื่อว่าต้าก้อนะคะอดทนต่อแรงกดดันเพื่อการก้าวไปข้างหน้าตอนนี้นะคะ เราอาจจะมีแรงกดดันกันหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยโควิดนะคะ เรื่องของสุขภาพที่เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีแรงกดดันในส่วนอื่น ๆ อีกนะคะ นอกจากโควิดเล่นงานอย่างเดียวไม่พอนะคะ อาจจะมีแรงกดดันในเรื่องของการใช้ชีวิตกับผู้คนรอบข้าง แรงกดดันในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ การเงินการงาน บางคนเนี่ยมันหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าท่านกำลังจะเจอแรงกดดันอะไรนะคะ ข้อความที่หมอบิวจะให้ไปจากใจก็คือว่าให้อดทนนะคะ เพื่อการก้าวไปข้างหน้า ไพ่ใบถัดมาค่ะ เป็นไพ่ใบที่ 52 นะคะ จงฟูค่ะ แม่นกฝักไข่ถ้าตั้งใจดีก็ราบรื่นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราตั้งใจดีว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเดินต่อไปข้างหน้านะคะ มีความตั้งใจแบบนี้เป็นจุดหมายปลายทางเอาไว้ ยังไงเราก็ต่อไปได้นะคะ เราก็ก้าวไปได้ยังไงเราก็ราบรื่นต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ขอให้มีความตั้งใจดีเป็นทุนเดิมนะ ไพ่ไปที่ 27 นะคะ เสียน สุภาพบุรุษกับอิสตรีเรื่องของความรักเป็นสิ่งมงคลหมอบิวคิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาตรงนี้ก็อาจจะมีความคิดในเรื่องของเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะในเชิงที่อยากจะให้ตัวเองน่ะสุขสมหวังนะคะวันนี้ก็ยินดีที่จะอ่านนะคะถ้าเกิดว่ามีไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องกับความรักขึ้นมาด้วยในการแปลไพ่ชุดนี้ก็ยินดีจะอ่านให้ด้วยนะคะเสริมไปในหลายๆเรื่องนะคะเอาล่ะมาดูกันเลยค่ะทีนี้ มาเสี่ยงทายดูกันเลยนะคะเดี๋ยวหมอบิวขอทำสมาธิแป๊บเดียวสักประมาณ30วินาทีนะคะ โอเคค่ะขอข้อความจากเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ข้อความเสียงไทยสดๆนะคะ ว่าท่านจะบอกอะไร ให้พวกเรานะคะท่านจะสื่อสารอะไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น King of Cups นะคะ ตามมาด้วย The Temperance นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Queen of Wands อ๋อท่านก็อวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะนะอยู่ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตมีคนดีๆเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเราสามารถที่จะวางแผนชีวิตของเราได้ตามเป้าหมายนะคะก็เป็นเรื่องของการ ที่จะ ให้ข้อความในเชิงบอกให้ท่านนะสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักการงานการใช้ชีวิตสภาพจิตใจนะคะ มาดูต่อไปนะคะว่ามีอะไรอีก ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะขอให้มีความมั่นใจในตัวเองสิ่งใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเองก็สามารถก้าวผ่านไปได้นะคะ อาจจะใช้เซนส์สัมผัสนะคะญาณหยั่งรู้อะไรของตัวเองเข้ามาก็ได้นะคะในการที่จะเอาตัวรอดในสภาพชีวิตประจำวันนะคะเช่นถ้าเรามีเซนส์สัมผัสว่าถ้าไปทางนี้แล้วน่าจะเป็นอันตรายเลือกเดินทางนี้แล้วน่าจะไม่โอเคก็ให้เชื่อเซนส์สัมผัสตามนั้นเหมือนกับว่าหมอบิวสัมผัสได้ว่าเจ้าแม่กวนอิมจะสื่อสารกับท่านผ่านทางเซนส์สัมผัสของท่านที่คือมีการปกป้องกันอยู่แล้วมีการปกป้องสื่อสารกันอยู่แล้วแต่ว่าไพ่ออกมาในเชิงกับแบบว่า confirm บอกว่าวิธีที่ท่านจะสื่อสารก็คือผ่าน sense สัมผัสมีการกระซิบผ่าน sense สัมผัสของท่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าแม่กวนอิมจะบอกจะเตือนท่านได้หรือจะบอกอะไรท่านได้น่าจะมาจาก sense สัมผัสของตัวเองนะคะให้เชื่อ ญาณอย่างรู้ของตัวเองนะเชื่อ sixth sense ของตัวเองนะถ้าบอกว่าคนนี้ระวังนะมาไม่ค่อยดีก็อันนี้ก็อาจจะเป็นความจริงได้เลยนะคะคนนี้ควรคบนะน่าจะเป็นมิตรกับเราอันนี้เราก็เชื่อได้นะคะประมาณนี้นะให้ดูที่เซนส์สัมผัสหรือสิ่งที่เรารู้สึกภายในจิตวิญญาณของเรานะคะ ดูแล้วท่านเป็นห่วงนะคือดูจาก energy ของไพ่เท่าที่ปรากฏมาเนี่ยคือ1นะคะจากไพ่ชุดแรกเนี่ยก็ในลักษณะที่แบบ อวยพรนะให้ทุกคนที่มาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยนะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้แล้วก็สุขสมหวังนะคะนอกจากนั้นท่านก็ยังเป็นห่วงก็จะบอกรายละเอียดว่าควรจะทำตัวยังไงควรจะเป็นยังไงประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอุปนิสัยของพระโพธิสัตว์อะแบบนี้คืออุปนิสัยของพระโพธิสัตว์จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปว้าวได้ไพ่ดีมากคือ The Wheel of Fortune คือจริงๆแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ศรัทธาองค์พระแม่กวนอิมเนี่ยไม่ว่าจะเจออะไรนะคะไม่ว่าจะเจออะไรท่านก็จับนะคะเหมือนกับมีอะไรมาโอบอุ้มเราให้เราก้าวผ่านวันเวลาไปได้อะนะคะไม่ถึงตายไม่ถึงที่สุดไม่ถึงแย่ที่สุดนะคะก็จะมีเหมือนสิ่งอะไรที่มาช่วยเรานะคะให้ชะตาชีวิตของเรากงล้อของชีวิตเนี่ยมันหมุนต่อไปได้เรื่อยๆนะคะหมายถึงว่าหมอวิวคิดว่าไม่ว่าจะเจออะไรท่านก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ไม่ถึงคาดนะความรู้สึกประมาณเนี้ยนะถ้าท่านกลัวชีวิตจะตกอับตกต่ำไปกว่านี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะแล้วถึงกลัวว่าจะถึงคาดหรือเปล่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะข้อความสำหรับวันนี้สำหรับคนที่เข้ามาฟัง ก็จะผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้และท่านก็อวยพรนะคะแล้วก็กงล้อชะตาชีวิตของคุณเนี่ยยังหมุนต่อไปได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวหมายถึงท่านจะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาชะตาชีวิตของท่านให้หมุนต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้ด้วยนะคะมีข้อความอะไรคะจะเป็นเชิงแบบ เตือนอีกก็ได้หรือว่าบอกอะไรดีๆก็ได้ได้ทั้งหมดนะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบสี่ดาบแล้วอะไรอีกคะ The Hermit นะคะ บางช่วงของชีวิตของเราอาจจะต้อง save ตัวเองเหมือนอย่างตอนเนี้ยท่านก็บอกว่าแบบตอนเนี้ยพวกเราอ่ะต้องนิ่งนะต้อง save ตัวเองนะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยบางคนให้พักผ่อนเยอะๆหรือบางคนถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาผ่านไปได้นะแต่บางทีเนี่ยช่วงนี้ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเกี่ยวกับผู้คนเกือบทั้งโลกอ่ะอาจจะมีบางอย่างที่มันนิ่งไปนะคะขอให้มีความหวังเพราะไพ่ The Hermit มันก็บอกว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าสถานการณ์มันนิ่งนะมันใช้ความคิดแต่ว่ามันก็ยังมีความหวังคือความหวังเนี่ยมันมาจาก แสงในตะเกียงเนี่ยอันเนี้ยก็คือยังคงมีความหวังเพราะฉะนั้นเจ้าแม่กวนอิมก็ให้กำลังใจท่านว่าทุกอย่างถึงแม้ว่าในช่วงชีวิตนี้ นะในตอนนี้เนี่ยพลังงานต่างๆอาจจะนิ่งพวกเราอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักนะชีวิตมันเหมือนถูกหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังต้องมีความหวังนะความหวังดีๆนะคะประมาณนี้ค่ะคือท่านให้กำลังใจนะคะท่านให้กำลังใจ ต่อไปค่ะ The Tower นะคะสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งแย่ๆหมอบิวคิดว่าพวกเรากำลังเจอกันอยู่นะคะกำลังเจอกันอยู่และจะเป็นยังไงต่อไปครับสิ่งที่แย่ๆก็คือโควิดเนี่ยแย่พอละอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเลยพวกเรากำลังเจอโควิดเราก็แย่พอแล้วนะแล้วเราก็ได้รับดูข่าวสารอะไรที่มันแบบอ่านแล้วมันแบบแย่ๆนะแบบบางทีคนรอเตียงตายในบ้านหรือยังไม่ได้หรืออะไรต่างๆนะหรือบางคนผูกคอตรงคอตายจากพิษโควิดอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่แย่ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะหมอบิวขอถามไพ่ต่อไปว่ามาถึงตรงนี้เจ้าแม่กวนอิมพอจะบอกได้ไหมคะว่าหลังจากนี้ พวกเราเนี่ยจะพวกเราโดยเฉพาะคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ พวกเราจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะมันมีไพ่5ถ้วยที่ออกมาบอกว่าพวกเราก็ยังคงต้องปรับตัวนะคะและยังมีความเศร้าๆมีความน้อยๆมีความเบื่อๆกันอยู่นะคะยังเป็นอยู่แหละหมายความว่าไอ้เรื่องโควิดไอ้เรื่องพิษเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เรื่องสิ่งที่มันทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยยังอยู่นะอันนี้เราต้องปรับตัวนะคะเราต้องเตรียมรับมือยังอยู่กับเราไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะ เห็นไหมความลำบากทางการเงินความลำบากทางการเงินและคนที่ลำบากจะเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้คือเริ่มทำนายนะมาถึงจุดที่ว่าเริ่มทำนายสถานการณ์ต่อจากนี้นะคะหมอบิวคิดว่าต่อจากเนี้ยอีก 2-3 เดือนอ่ะคงจะเป็น energy นี้นะอันนี้คือพูดเองนะ 2-3 เดือนคงจะเป็น energy นี้อีกจากวันนี้ที่เปิดเข้ามาดูคลิปก็คือว่าเราก็แต่ละคนนะคะยังได้รับข่าวเศร้าๆน่าเบื่อน้อยๆนะคะแล้วก็เราจะเห็นคนลำบากเพิ่มขึ้นนะคะคนที่เดือดร้อนเรื่องการเงินเพิ่มขึ้น <laughs> อันนี้นะคะแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นทั้งตัวเราเองและมันก็อาจจะเป็นทั้งตัวผู้อื่นด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกสารก็คือเจ้าแม่กวนอิมจะมาช่วยนะคือลำบากก็จริงเราต้องเจอแต่ท่านก็จะมาช่วยนะคะช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้ช่วยตามบุญกุศลที่ท่านมีด้วยนะช่วยตามพื้นบุญที่ท่านมีด้วยเพราะฉะนั้นนะคะก็เร่งสวดมนต์สร้างเขาเรียกว่าสร้างทานบารมีเอาไว้สวดมนต์เอาไว้นะแผ่เมตตาเอาไว้นะคะเวลาเทพเขาจะช่วยเราเขาอาจจะช่วยจากพื้นบุญตรงนี้ของเรานะคะ บางคนนะคะเจอความผิดหวังในบางอย่างนะคะบางคนเจอความผิดหวังในบางอย่างค่ะหมอบิวคิดว่านะใช้จากความรู้สึกจากเซนส์สัมผัสนะ หมอบิวคิดว่าหลังจากข้อความแย่ๆแบบเนี้ย นะคะ หลังจากนี้ท่านจะบอกว่าท่านจะช่วยอะไร หลังจากนี้ท่านจะบอกว่ามันจะเป็น miracle ที่จะผ่านไปแบบไหนนะมาดูกัน นะคะได้ไพ่2ไม้เท้าขึ้นมานะคะหลังจากนี้นะคะอนาคตก็จะดีขึ้นนะคะมองภาพให้ไกลๆเข้าไว้นะมองภาพให้ไกลๆเข้าไว้นะคะอนาคตต้องดีขึ้นกว่านี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หลังจากนี้นะคะพอผ่านเรื่องแย่ๆไปได้หมอบิวคิดแล้วว่าสายยานเจ้าแม่กวนอิมหรือการสื่อสารเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นแบบนี้คือท่านจะบอกให้เราทราบ ว่าอะไรเราต้องเจอแล้วท่านจะให้กำลังใจแล้วท่านก็จะช่วยเราด้วยนะคะนี่คือบารมีของพระโพธิสัตว์นะคะ จะช่วยให้อนาคตมันดีขึ้นนี่คือไพ่2ไม้เท้าและนี่คือไพ่6ไม้เท้า และเห็นไหมคะนี่คือไพ่10ถ้วยอนาคตชีวิตของครอบครัวท่านที่มาอยู่ตรงนี้จะดีขึ้นกว่านี้ หมายรวมถึงทั้งตัวเองและคนในครอบครัวหรือชีวิตความรักก็ได้นะคะเห็นไหมคะเป็น energy ที่คงที่ตั้งแต่ทีแรกเลย ที่ท่านบอกให้อวยพรให้สุขสมหวังในทุกเรื่องหลังจากนั้นรายละเอียดหน้าไพ่จะขึ้นมาว่าต้องเจออะไรบ้างต้องปรับตัวอะไรบ้างต้องระวังอะไรบ้างเรื่องดีเป็นแบบไหนเรื่องแย่เป็นแบบไหนแล้วจบที่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรท่านจะมาคุ้มครองเรานะคะให้เราผ่านเรื่องแย่ๆต่างๆสุขสมหวังในทุกเรื่องได้นะคะแต่เป็นเรื่องของอนาคตในระหว่างทางนั้นนะคะหมอบิวก็พูดเองว่าให้ท่านเนี่ยได้สวดมนต์แผ่เมตตาเอาไว้ต่อเนื่องได้ทำบุญทำทานเอาไว้ต่อเนื่องเพราะว่า เวลาที่เทพท่านจะช่วยเราก็จะช่วยเราจากพื้นบุญกำลังบุญที่เรามีนะคะสำหรับวันนี้ก็มาส่งสารให้สำหรับคนที่ศรัทธาบูชานับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือมีสายยานจากท่านนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ